ง่วนมันเป็นหยังมันจังบ่กินหญ้าเนาะ ผูกแล้วมีแต่ยืนกับยืน สิกินก็บ่กิน โอ้ สร้างเป็นเว้ย หรือบ่กินหญ้ากินอีหยัง มีแต่ยืน มันบ่อยากบ่ เมื่อหากินข้าวกันบัดนี้ บ่ายล่ะ พี่น้อง ผมว่าลงมาไหวพายมันก็บ่ค่อยกินหญ้าดอกมันยืน พูดทาไปกินแต่ย่ำมื้อแลงย่ำเฮาเสียวเข้าคอกพุ่น กินแล้วบัดนี้ มีหญ้ายังก็เล่มแล้วบัดนี้ งัวบ่จักควม กินไปเรื่อยๆมันก็อิ่มไปเรื่อยเนาะ มันนี่บ่แม่นเด้ สิถ้ากินแต่บัดเฮาอยากเอาเข้าคอก มันก็บ่ได้กินแล้ว กล้วยนี่ก็เป็นหายอีหลี เครือละสองหวี พี่น้องเอ้ยบ่เป็นท่า มันบ่สมบูรณ์บ่ นี่แนวใด ว้าย เมื่อหากินข้าวกินน้ำเดี๋ยวก่อนยังสิลงมาใหม่ เก็บมาพักเสม็กไปกินกับป่นก่อน มันก็ไม่กับ ปงอ่อนอยู่ เอาต้นอ่อนหลังยังเป็นตะกิน คนแก่มันกินบ่บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนแขวจังหน่อยเนาะ ผักสะแมกนี่ก็ถ้าเฮาบ่บ่บ่เด็ดก็บ่ป่งเลยพี่น้องเอ้ยต้องเด็ดเรื่อยๆ อืม ต้องเด็ดเรื่อยๆมันต้องป่ง คันสิไปให้มันป่งแบบธรรมชาตินี่โอ้ยบ่ป่งแล้วพี่น้องถ้าเฮาต้องเด็ดเรื่อย หั่นเรื่อย สีนออกเรื่อย นี่ สีนออกไปเรื่อยๆ ผักสะแมกต้นเดียวแต่ว่ามีสองแบบ มีสองสองพัน งาหนึ่งน่ะแซ่บอยู่พี่น้องงาหนึ่งน่ะบ่แซ่บ มันมันจังได๋เนาะ เขาเฮ็ดแบบใด มันสิมีสีแดงกับสีขาว พี่น้องสีแดงน่ะบ่แซ่บพี่น้องมันจะฝาด สีขาวนี่แซ่บแน่จังหน่อยอยู่ บ่เมื่อกินข้าวพี่น้อง กินข้าวบ่ายบ่แม่นกินข้าวเที่ยง จังลงมาใหม่ ลงมาบัดสิได้ตัดหญ้า นำต้นไม้ได้บัดนี้ เฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเอา เมื่อกินข้าวเมื่อกินข้าวพี่น้อง ไป